นอกจากการไหว้บูชาแม่ย่านางนะครับ ตามฤกษ์ยามต่างๆแล้วนะครับ ยังมีวิธีการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่รถยนต์อีกด้วยนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่รถยนต์ โดยการใช้พวงมาลัยนะครับ มาบูชา วิธีการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่รถนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกด้วยนะครับ ซึ่งความเชื่อนี้ก็คือการใช้พวงมาลัยในการห้อยที่รถนะครับ โดยเราจะต้องเลือกลิปสีของริบบิ้นนะครับ ที่ของพวงมาลัยตามวันเกิดของตนเองนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ให้ใช้ริบบิ้นสีเขียว เกิดวันจันทร์ริบบิ้นสีม่วง เกิดวันอังคารใช้ริบบิ้นสีน้ำเงิน สำหรับท่านที่เกิดวันพุธใช้ริบบิ้นสีเหลืองนะครับ เกิดวันพฤหัสบดีริบบิ้นสีแดง เกิดวันศุกร์ริบบิ้นสีชมพูนะครับ เกิดวันเสาร์ริบบิ้นสีฟ้านะครับ ก็จะช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่รถที่เราใช้งานได้อีกด้วยนะครับ ตามความเชื่อเกี่ยวกับการกราบไหว้แม่ย่านางนั้น เพื่อให้เกิดบันดาลโชคลาภหรือว่าการแคล้วคลาดปลอดภัย แต่เหนือสิ่งอื่นใดการเดินทางทุกครั้งก็ควรจะมีสตินะครับ ไม่ควรประมาทควรเช็คสภาพรถให้พร้อมก่อนออกเดินทาง นอกจากนั้นก็ต้องดูด้วยว่าสภาพร่างกายของเราพร้อมหรือเปล่านะครับ เพื่อให้การเดินทางนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ